โอมแว้นแฮ่นไปทั่วทริปนี้เราสองคนจะพาไปเที่ยวกันที่
หาดบางเสร่
<laughs> โดยงบคนละ
สองร้อยห้าสิบบาทจ้า
ทุกคนครับหลายคนอาจยังไม่รู้จักหาดบ้านบางเสร่นะครับ
อืม
หาดบ้านบางเสร่เนี่ยอยู่เลยพัทยาไปประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับจะเป็น feel แบบว่าเมืองตากอากาศ
อืม
ชิลๆบรรยากาศดีๆไม่วุ่นวายนะครับ
ชุมชนชาวประมงเล็ก
อ่าโดยโปรแกรมวันนี้เราจะพาไปนั่งร้านกาแฟก่อนเลยนะครับเป็นร้านกาแฟอยู่อยู่ติดทะเล
ๆใช่แล้ว อืม
นะฮะวิวนี่คือแบบไม่มีอะไรมาบังเลยนะครับเห็นทะเลเต็มๆอ่า
ใช่ อืม ร่มรื่นเนาะบรรยากาศแคมปิ้งหน่อยๆ
ใช่
อือฮึ
แล้วก็มื้อกลางวันนะครับเราจะไปกินอาหารตามสั่ง
อืม
ที่อยู่แบบริมทะเลเลยนะครับทุกคนครับโต๊ะเนี่ยตั้งบนทรายเลย
อือฮึ อื้อฮือ ขนาดนั้นเลย
อ่านั่งกินริมทะเลอย่างนั้นเลย
แบบเท้าสัมผัสทรายแบบกินข้าวไปอย่างเงี้ยนะ
อย่างนั้นอย่างนั้นราคาไม่แพงด้วยนะครับรวมถึงมื้อเย็นเราจะไปแวะซื้ออาหารทะเลกันที่ตลาดบางเสร่นั่นนะครับ
อื้อฮือ อืม อะฮะ
มาทำมื้อเย็นกินกันนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยใช้เงินคนละสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะพอหรือเปล่า
โอ้โฮ อื้อฮือมันดูเยอะมากเลยนะ
อ่า <laughs> โปรแกรมเยอะเหมือนกันนะ
หือ ดูแน่น <laughs>
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะจะพอไม่พอเดี๋ยวรู้กันนะครับ
ใช่จ้ะ
ไปครับพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ พร้อมไปใช้เงินแล้วจ้ะ
<laughs> ทริปนี้จะพาไปเที่ยวหาดบางเสร่กันนะจ๊ะ
ไปจ้า
มาแล้ว เรียกอะไรเอ่ย สิบสี่
ใบที่สิบสี่ ดีนัก งาม พรักพร้อม มโนน้อม เปรมปรีไม่มีหมอง จะทำงานใดสมใจปอง มิพักต้องเสร็จสมอารมณ์ตน โอ้ดีอะเนี่ย
อืมดีป่ะ
ดี
อ่าเป็นไงบ้างครับ แนะนำคนดูหน่อยไหมเวลามาบางเสร่
ใช่ มาวัดบางเสร่คงคาราม
อ่า
อยู่ก่อนถึงหาดบางเสร่เนาะ เขาบอกว่ามีอะไรนะ
นะ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตสมปรารถนา
อ่ามากราบไหว้ดูนะครับ
มาไหว้ดู
ครบแล้วนะครับ หลวงพ่อรวย
ใช่แล้ว
หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อทองอยู่
ใช่แล้ว
โอ้เนาะอย่างที่เรามากราบไหว้กันวันนี้นะครับ
อืม
ไปไหว้พระเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ก็ไปกินกาแฟ ใช่
ลงเม็ดอีกแล้ว
ของเรา
เอาได้ เอาเลยจ้ะ
เอาอเมริกาโน่ อ๋อกลางค่ะ เย็น
ซิมเบิงซิได้สั่งอะไรนะครับ
แต่ว่าหนูเก๋จะชิม
เธอสั่งอะไรไป
กาแฟอเมริกาโน่ คั่วกลาง
เมล็ดบราซิล
อืม
เป็นไงบ้าง
ดี
ดีเหรอ ดีเลยเหรอ นี่ราคาเท่าไหร่นะ
หกสิบบาท
เหรอ
อืม
โอ้ราคาไม่แพงนะ
กาแฟหอมมาก
อืม
จริงแก้วน่ารักเลย
นี่หนูแดงไม่ใช่หมูแดง เออเธอหมูเก๋
อ้าว
<laughs>
ตบเลย
เป็นไงบ้างล่ะ
อร่อย
เนาะกาแฟดี
คือ ใช่จริงๆเลยคือที่เราจะมามันร้านมันปิดเนาะ
อ่า
แล้วก็เราก็มาเจอร้านนี้
เออถือว่าได้ลองร้านใหม่ๆนะครับนี่ชื่อร้านว่าหนูแดง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เออเปิดมาปีกว่าแล้วเนาะ
เออแต่แบบไม่เคยสังเกตเลยเนาะ
เออไม่แพงนะ แก้วละหกสิบบาท
ใช่
อืมบรรยากาศดี
แล้วก็กาแฟอร่อยนะคือแบบสำหรับสายที่แบบเรากินพวกกาแฟดำแบบเนี้ย
อืม
คือรสชาติกาแฟความหอมมันคือแบบเกินราคาหกสิบไปอีกแถมวิวไปอีก
อืม
โอ้ my god
เนี่ยติดทะเลอย่างนี้เลยนะครับทุกคนครับมีห้องน้ำบริการด้วยนะจ๊ะ ไปไปไหนกันต่อ
ไปกินข้าวกัน
อ่าไปกินมื้อเที่ยงกันดีกว่าจ้า
ใช่แล้ววันหยุดก็อย่างนี้นะ
อืม
กินสารพัดเลยอะตลอดเลย
อืม ดอกอะไรจ๊ะ
ดอกรักไง
นี่ไป
<laughs>
เดินนำไปเลยครับ
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
นี่คือ <laughs> นี่คือสถานีสถานีต่อไปของเราเนาะ
ใช่แล้ว
ร้านข้าวนะครับทุกคน
มื้อเที่ยงของเรา
อยู่ติดทะเลแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ
ใช่แล้วจ้า
บอกพิกัดหน่อย
สุดหาด
เออสุดหาด
บางเสร่เลยมีทางหัวโค้งที่จะออกอีกทางหนึ่ง
เนี่ยทุกคน สุดหาดแบบนี้นะครับร้านอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นี่จะมาถามอะไรคุณป้ามา
ถามว่าคุณป้าเขาหาอะไรแกหาหอยเสียบเอามาดองน้ำปลา
อืม โอ้ที่เขาขายแพงๆอะเนาะ
ใช่ใช่ ที่ถ้าเกิดไปแถวบางแสนเขาจะดองใส่ขวดเอาไว้อะ
อืมอืม
อันนี้ป้าเขาแบบอยากกินก็มา หาแล้วก็ดองกินเองคืนนึงก็ได้กินแล้ว
อ๋อไม่ได้ขายใช่ไหม
ดองคืนนึงก็ได้กินไม่ได้ขายก็ดองกินเองอย่างนี้
อ๋อ
แล้วจะเลือกไซส์ที่ตัวใหญ่ๆหน่อยเท่านั้น
เนี่ยอันนี้คือวิถีชาวเรมาแล้วครับนี่ของผมผัดซีอิ๊วทะเล อันนี้คือกระเพราทะเลนะครับ
กะเพรา จ้า
แล้วก็อันนี้คือ ทะเลนะจ๊ะ
ลาจ้า
<laughs> อาชิมดูสิ
อืม
นี่ จานละแปดสิบบาทนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ ซิมเบิง เต็มปากเต็มคำ เป็นไงบ้าง
อืม
เอาจริงๆนะ
อืมก็รสชาติถือว่าเข้มข้นนะเผ็ด
อืม ใช่ไหม
ซอสก็เข้มข้นโอเคอยู่
ใช่ไหม
อืม
อร่อยใช่ไหมสรุป
อร่อยใช้ได้อยู่
มาลองชิมผัดซีอิ๊วทะเลหน่อย นี่นะครับจานละแปดสิบเหมือนกันนะจ๊ะ
อืม
วิวดีมากเนาะ
อืม
นี่
ลมดีด้วยตอนนี้
เดี๋ยวนั่งนี่เลยนะทุกคน อืม ผัดซีอิ๊วยังไม่ได้ปรุงนะเป็นไงบ้าง
ใส่พริก ก็ได้เลย
อร่อยเหรอ
อืมอร่อยอยู่
คือยังไงเข้มข้นเลยเหรอ
เข้มข้น รสชาติค่อนข้างพอดีแล้วแต่ถ้าเกิดใครชอบออกแบบเหมือนมีเปรี้ยวหน่อยก็ใส่เปรี้ยวไปนิดนึง
แต่สีเข้มข้นมากนะครับทุกคนเนี่ย
อืม
สีแบบซีอิ๊วเน็ตๆนี่มีกุ้งด้วยมีหมึกด้วยนะจ๊ะ
อืม จ้า
แต่วิวคือไหนเดี๋ยวเนาะโอ้โหร่มรื่นนะครับ
บรรยากาศดีอยู่
ที่ร้านบรรยากาศดีมากร่มรื่นแล้วก็ติดทะเลแบบนี้เลยนะครับ เท้าเหยียบทรายอย่างนี้เลยทุกคนนี่
อืม
เนี่ย นี่บรรยากาศของความมาเที่ยวทะเล จริงๆบ้านนู้นเป็นไงบ้างบ้านนู้นเป็นไงบ้าง
โอ้ยวัยรุ่น
อ่า
แซ่บ
แซ่บ ไม่ได้กินส้มตำนะแซ่บเหรอ
ค่ะ เนี่ยคนกินน่ะแซ่บ
คนมันแซ่บเนาะ
อุ้ย
เฮ้ย
ขายของ
คนมันแซ่บอ่ะเนาะมันกินอะไรมันก็แซ่บ
กินไปผักออก
<laughs>
ไงบ้าง
บรรยากาศดีค่ะ
ไปไหนกันต่อจ๊ะ
ไปหาที่นั่งปิกนิกกัน
อืมอากาศดีดีนะ
ใช่ละ ตอนนี้
โอ้ทะเลแสนงาม
แดดแดดเริ่มมาแล้วนะแต่ว่ายังมีลมอยู่กำลังเย็นสบาย
บรรยากาศเป็นไงบ้างจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่งหลับ
<laughs>
มาคุยกับกล้องก่อน
บรรยากาศชิลมากทุกคน ตอนนี้แบบ แดดอ่อนๆ ลมเย็นๆ ถ้าได้เปลมาผูก นี่คือหลับได้เลยนะ
เนาะ
<chuckles>
ถ้าเกิดใครชอบแบบว่าไม่วุ่นวายนะครับเงียบสงบนะครับ
ใช่ อืม
แนะนำมาที่หาดบ้านบางเสร่
ใช่แล้ว
หาดบางเสร่เนาะ
ชิล
ครบนะเมื่อกี้ มีทั้งวัดมาไหว้พระก่อนเหมือนเราก็ได้เนาะ
ใช่แล้ว อืม
กินกาแฟกาแฟ
มีร้านกาแฟ มีร้านอาหารร้านอาหารก็คือมีให้เลือกเยอะมาก
ร้านอาหาร เนาะ จริงๆมีหลายร้านนะครับ
อืม
เนาะร้านกาแฟก็หลายร้าน
ใช่
รวมถึงร้านอาหารก็เยอะแยะหมดเลย
ใช่ หรือจะเป็นแบบรถ อะไรนะ รถซาเล้งอะที่เขาแบบขายอาหารเงี้ยเขาก็มีจอดให้ซื้อได้อยู่
อืม อ่า ใช่ใช่ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งวันแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ
ใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ก็
มีเติมน้ำมันรถ
หนึ่งร้อยบาทเนาะแล้วมีกาแฟี
เงินไปร้อยบาทแล้วก็ม กาแฟร้านหนูแดงอ่าแล้วก็มื้อเที่ยง
หกสิบบาทใช่ แล้วก็ มื้อเที่ยง
จานละแปดสิบ
หนึ่งแปดสิบก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบ
อ่ารวมเป็น
รวมทั้งหมดลบห้าร้อยแล้วเหลือร้อยแปดสิบบาทจ้า <chuckles>
ข้ามขั้นข้ามขั้นตอนเลยรวมเท่าไหร่ลบพร้อมเลย
<chuckles> จำไม่ได้ไง <chuckles> นึกไม่ออกไงมาดูเนี่ยในนี้มันเขียนอย่างเงี้ยให้เอาไงอ่ะ <laughs>
พร้อมมาก ลบมาเลย
เออลบให้เลยดิ
ตอนนี้งบสองคนละห้าร้อยนะ
ใช่ถูกต้อง ลบไปทั้งหมดสามร้อยยี่สิบ
อ่า
ก็เหลือร้อยแปดสิบอ่าเห็นไหมมีเวลาคิดก็คิดออกเออ
อ่า
<chuckles>
เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามื้อเย็นจะได้อะไรเนาะ
ใช่แล้ว เอาไว้ให้เริ่มหิวหิวก่อนเนาะค่อยไปซื้อ
อืม อืม
อืม
อากาศดี
เฮ้ย
ส่วนสองคนนี้ก็หวานหวานนะ
ดูสิเขาหวานกันตลอดเลยอ่ะ
อืม หวานไม่เคยจาง
<laughs> เขินมาก
ได้เวลาอาหารทะเลนะครับ นี่
จ้า
นี่ก็มี
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
สามร้อยอันนี้สามร้อยนี่สามร้อย
สามร้อย อันนู้นสามร้อยยี่โอ้
อ๋อจะตัวโตกว่าเนาะ
เออตัวใหญ่กว่า
เออ
หมึกป้าก็มีโอ้โหตัวเบลอเลยห้มึกป้าก็มีนะนี่หมึก
โอ นั่นหมึกกระตอยป่ะ
อร่อยไปต้มต้มน้ำดำอ่ะ
อ่า
อ๋อ โลสองร้อยเหรอครับอันนี้
อ่าโลสองร้อยไหม
อ่าหมึกตัวใหญ่ก็มีหลายอย่างทุก
จะบอก
มีหลายไซส์นะ
คน ใช่ปูก็
ปูก็มี
ไอ้ลองก็มีปูก็มี
มี ใช่
อันนี้ปูห้าร้อยปูม้า
ปูหมายก็มี
โอ้ คุณป้าขายถูกสุดแล้วเนี่ย
ใช่ป้าขายถูกสุดแล้วเนี่ย
เนาะ
ป้าขายถูกสุดแล้วเนี่ยหนูเดินมา ป้าขายถูกที่สุด้แล้วเออ
สุดแล ว สุดแล้ว
ใช่ใช่ถูกที่สุดแล้ว
ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย
ใช่ตัวเบลเลอร์นี่
<laughs>
เบลเริ่ม
นี่นี่หนูหนูขอขอหยิบนะ นี่อันนี้คือสามร้อยยี่สิบบาททุกคน
เกือบเต็มฝ่ามือ
ใช่จริง
อยากจะแนะนำนะครับเวลามาที่บางเสร่เนี่ยนะครับ ให้ซื้ออาหารทะเลแล้วคุณป้า
ใช่
ร้านคุณป้าเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะครับเมื่อกี้เราสองคนเดินกันทั่วแล้วนะครับ
อืม ใช่
ทุกร้านบางร้านเนี่ยขายคือไซส์เดียวกันนะครับกุ้งโลร้อยเอ้ยสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ใช่
มาเจอร้านคุณป้าเนี่ยโลละสามร้อย
ใช่แล้ว
นะครับแล้วคุณป้าเนี่ยจะอยู่ร้านสุดท้ายก่อนถึงหาดนะครับอยู่ขวามือ
ใช่แล้ว อืม
ร้านไม่มีชื่อร้านนะครับคุณป้าบอกเปิดมาเกือบห้าสิบปีแล้ว
ใช่แล้ว โอ้
เราจัดมาครึ่งกิโล
ใช่แล้วครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแล้วก็มาม่าด้วย
อืม
นี่มาม่าสองซองนะครับเดี๋ยวเราจะทำเมนูเป็นกุ้งเผา แล้วก็บางส่วนก็จะเอากุ้งมาใส่ในมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันครับนี่อันนี้สองอย่างเท่าไหร่นะ
ต้มยำกุ้ง ค่ะ
ร้อยห้าสิบบวกสิบสี่
ห้าสิบสิบสี่
ร้อยหกสิบสี่
ร้อยหกสิบสี่บาท
อุ้ย ตอนแรกเหลือร้อยแปดสิบ
อืม
เงินเหลือสิบหกบาทนะจ๊ะ
ป้า
โอ้ยคนละสองร้อยห้าสิบบาท
ดไปทำอะไรมาเนี่ยไปทำอะไรบ้างได้เนี่ยห้าสิบหกบาทเนี่ยค่ะ
เออยังเหลือ ป๊าดเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าตาจะเป็นไงบ้างนะจ๊ะ
ใช่จ้านี่จ้ะแบบนี้เลยจะเป็นแบบนี้เลย
<laughs>
ทุกคน กุ้งตัวใหญ่มาก สามร้อยแม่เจ้า
อ๋อใบใหญ่มาเริ่มเลย ได้เวลากินแล้วครับผมนี่
อ
เต็มกระปุกเลยืเนาะ
ม ใช่
นะฮะน้ำจิ้มทำจากบ้านนะครับ
ใช่แล้วจ้า
โอ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้
อืมดูดิเยิ้มๆครับ
คืออยากจริงๆคืออยากกินหัวมากกว่า
อืมลองชิมดูก่อนว่า กุ้งป้าเขาสดหรือเปล่า
โอ้ยแค่จับแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันสดนะ
โอ้โห
มันเด้งอ่ะมันแบบ เด้งดึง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 อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ตัวใหญ่เลยลองทาบกับมือดิ โอ้ใหญ่นะเนาะ โอ้
อืม
เอา
จอยไม่จิ้มก็ไม่
เอา <laughs> เป็นจังได
มันหวานมันสดมันกรอบ
อาตี้ลองชิมดูครับผม
นี่
มาม่าต้มยำกุ้งครับ ริมทะเลด้วยนะ แซ่บบ่แซ่บบ่จ้า
เพราะว่าโดนกดดันอยู่นะ
อืม อืมดูดิครับ คนๆแบบนี้ไม่แซ่บได้ไงเนาะ
ใช่มาม่าต้มยำกุ้งเนาะ
แต่จริงแบบ
กุ้งแบบกุ้งจริง
กุ้งร้านป้าสดมากเนาะ
ใช่จริง
ต้อมชิมไหม
ต้องป้อนแล้วต้องป้อนแล้วต้องป้อนแล้ว
อุ้ย
ชิมสิจ๊ะที่รัก
อ่ะ
มันจะอร่อยขนาดไหนฮัลโหลมันอร่อยมากเลยค่ะที่รัก
อุ้ย
พอเมียป้อน
<laughs>
มาม่าหวานหวานเนาะ ทุกคนดูดิ เมนูสุดท้ายของวันนี้ครับผม
นี่
แต่น้ำมันโอเคสดชื่นจริง
ยืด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  อือ เป็นไงฮะ กินมาม่าทะเลแบบริมทะเลแบบนี้
บอกได้คำเดียวเลยว่าร้อน <laughs> ร้อนมาก อืม ร้อนที่สุด <laughs> อร่อยอร่อย
จบทริปบางเสร่หนึ่งวันกับเงินคนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
สองคนเราก็รวมเป็นห้าร้อยเนาะ
ใช่
วันนี้ใช้เงินไปทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบสี่บาท
ใช่แล้ว
นะจ๊ะเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือสิบหกบาท
อ่าทุกคนยังเหลือนะครับเนี่ย
<laughs>
อ่าถือว่าวันนี้ใช้กันคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะ
โอ้ ใช่
ตั้งแต่เช้านะครับ
อืม
ค่าน้ำมันน้ำมันมาเป็นกาแฟ
ใช่ค่าข้าวกลางวัน
กิน เออรวมถึงมื้อเย็นเรานี่ด้วย
โอ้ใช่
มื้อเย็นนี่จัดเต็มมากนะครับวันนี้โอ้
ใช่แล้ว
ประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวไงฝากช่องโอมแมนแฮ่นไปทั่วด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวกลับและทริปหน้าจะไปไหนอีก เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
ใช่แล้วจ้ะ
นี่บ๊ายบาย
มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน
เนาะบางเสร่เงียบสงบ
ใช่แล้ว
ใกล้ๆพัทยาใกล้ๆกรุงเทพด้วย
ฟินฟิน
แวะมาเที่ยวกันนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ